อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่ฮงแดนะครับ ที่โรงแรม RYSE ห้องนี้นะ ห้องก็จะประมาณนี้ Check out the view.
Wow!
Oh, nice. City view. So you can see me shower room.
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แหวห้องน้ำสวยเชียวใช่ครับ ดีไซน์เท่มากนะ ใครอยากจะดูแฟนเราตอนอาบน้ำนี่ก็ได้นะ ครับ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นอุปกรณ์ตอนอาบน้ำ ว่า이거 대박 그죠? 이거 cute rice โถส้วมก็มีแบบอัตโนมัติล้างตูด
ทิชชู
ก็มีลำโพง speaker แถมมาให้ด้วยห้องด้วย โอ้อุปกรณ์เพียบ water opener glass everything copy refrigerator โอเค หัวเตียงก็จะมีที่ชาร์จ ให้ สองฝั่งเลย 이거แมส
응.
ว้าก็จะแถมแมสหน้าให้ตามสไตล์เกาหลีนะ 이거 뭐가?
아, traditional game.
이렇게?
네, 이렇게.
อ่า
이렇게.
อันนี้เขาก็แถมสไตล์เกาหลีนะ tradition Korean game.
맞아.
อ่าโอเค for souvenir, right?
와,
We can take home?
모르겠어.
<laughs> You can ask them.
I can ask them.
นี่คิว
It's called 공기.
คงกี้นะครับ ห้องก็จะประมาณนี้นะ
ส่วนการเดินทางนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของโรงแรมนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับมันติดกับถนนใหญ่เลยนะฮะ เพียงเราออกมาจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วเดินตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวเลยนะครับ แต่ถ้าเจอสี่แยกก็หยุดรอให้รถไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงไปอีกนะฮะ ใน map มันบอกว่าประมาณ 7 นาทีนะฮะ คุณก็จะถึงสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ก็ออกสถานีนี้เลยนะฮะ ผมว่าเดิน 7 นาทีไม่น่ามีปัญหานะครับ นี่นะฮะสถานีแห่งนี้ชื่อว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนี่นะฮะสถานีนี้นะครับ ก็อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 7 นาทีนะครับ อยู่ในย่านฮงแดใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับ